สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าพระอาจารย์ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายกองทุนบวชพระ โดยมีประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรทองยศ กัลยาณมิตรวาสนาคำวงศา กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรสก็อต วิทเกอร์ กัลยาณมิตรจอมศรีหลวงประเสริฐ พิธีกล่าวคำถวายบาตร ประธานนำกล่าวได้แก่กัลยาณมิตรศรีวิไลอัมคา กัลยาณมิตรบัววร มณีวรรณ กัลยาณมิตรวิรุธ กัลยาณมิตรมณีวรรณพงษ์สวัสดิ์ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรเพลินใจ วอเดน กัลยาณมิตรวิรุธ กัลยาณมิตรมณีวรรณพงษ์สวัสดิ์ พร้อมกันนี้คณะประธานได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายเทนเนสซี จะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายพระมหาศักรินทร์ เสตชโยได้บรรยายธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีอีกด้วยค่ะ